เมื่อวานนี้ตามที่มีการนัดหมายกันนะครับก็มีความเคลื่อนไหวออกมาล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีการออกมาเคลื่อนไหวกันเป็นครั้งที่ 2สำหรับกลุ่มผู้ให้บริการรถขนส่งรถบรรทุกนะครับก็ได้มีการเข้าหารือกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเมื่อวานนี้ครับ เมื่อช่วงเช้าวานนี้ครับตัวแทนจาก 10 สมาคมภาคการขนส่งทางบกครับนำโดยนายอภิชาติไพรุ่งเรืองนะครับประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยได้เข้าหารือกับนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ไปฟังแนวทางในการช่วยเหลือแล้วก็แนวทางในการหาทางออกนี่แหละครับ ว่าจะแก้ไขปัญหานี้กันยังไงพร้อมกันนี้ก็มีการยื่นข้อเรียกร้องกับอย่างเช่นการลดภาษีสรรพสามิตที่สูงเกือบ6 บาทให้ลดลงมาครึ่งหนึ่งเหลือที่3 บาท แล้วก็จะได้ดึงราคาดีเซลให้มันลดลงมาเหลือลิตรละ25 บาทได้ โดยท่านรัฐมนตรีนายศักดิ์สยามก็ระบุว่าจะนำเรื่องนี้เสนอต่อท่านนายกนะครับแล้วก็นำเข้าสู่ที่ประชุมครม.เร็วๆนี้พร้อมกันนี้ก็ขอความร่วมมือว่ากิจกรรม Truck Power ครั้งที่ 2 หรือว่า Truck Power Season 2 เนี่ยดำเนินการในสถานที่ตั้งไม่ออกมาแล้วกระทบต่อภาคธุรกิจไม่กระทบต่อพี่น้องประชาชนได้ไหมนะครับที่มีการนัดหมายกันจะเริ่มกิจกรรมกันตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับทีนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าวานนี้ครับรถบรรทุกทั่วประเทศนะครับ 70,000 ถึง 80,000 คันก็จอดนิ่งหยุดให้บริการอยู่ในที่ตั้งของตนเองครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับรถบรรทุกสินค้านะครับที่บรรทุกสินค้านำเข้าส่งออก 7,000 8,000 คันก็จอดนิ่งอยู่ในสถานีขนส่งสินค้าลาดกระบังแล้วก็ติดป้ายข้อความนะครับขอให้รัฐเนี่ยลดราคาน้ำมันดีเซลเหลือ 25 บาทเป็นเวลา 1 ปีเพื่อเป็นการกดดันรัฐบาลครับแล้วก็ขอให้รัฐบาลเนี่ยฟังเสียงเรียกร้องของภาคขนส่งด้วยโดยยืนยันว่าจะหยุดวิ่งรถ 7 วันและจะให้เวลารัฐบาลเนี่ยไปหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาก่อนที่จะนัดเคลื่อนไหวใหญ่กันอีกครั้งหนึ่ง 16 พฤศจิกายนนี้ครับ
เฉพาะสมาคมนำเข้าและส่งออก 8,000 ถึง 9,000 คัน เรามีทั้งหมด 10 สมาคม 10 สมาคมเนี่ยจอดกันเนี่ย 70,000 กว่าคัน เวลานี้ นะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะให้รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะรวมทั้งท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นะครับขอได้โปรดนะให้ความเห็นใจ นะครับผู้ประกอบการพวกเราพร้อมกับประชาชน และถือว่าเป็นของขวัญให้กับประชาชนในสิ้นปีนี้ด้วย
เมื่อวานสังเกตดูเนี่ยก็บนถนนรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะฮะนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นไปตามการร้องขอท่านรัฐมนตรีว่าเคลื่อนไหวกันแต่ว่าอยู่ในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ออกมา
อืม
แต่ทีนี้ต้องติดตามหลังจากนี้ว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่การประชุมครม.หรือเปล่าแล้วจะพิจารณากันอย่างไรเรื่องของข้อเรียกร้องที่เขาเสนอมา
อืม
ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยกลางเดือน 16 พฤศจิกายนจะมีการเคลื่อนไหวที่ระบุว่าเคลื่อนไหวใหญ่
ค่ะ
จะเป็นครั้งที่ 3 แล้วถูกไหมฮะเอาน่าติดตามเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวจะได้ติดตามกันต่อไป ขยับไปดูความคืบหน้าการดำเนินการตามแผนฟื้นฟูกิจการของการบินไทยกันบ้างครับ ในช่วงกว่า 1 ปีเนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายไปแล้วกว่า 90% นะครับหรือว่าลดค่าใช้จ่ายได้แล้วเนี่ย 44,800 ล้านบาท สะท้อนผลประกอบการขาดทุนลดลงครับโดยในครึ่งปีหลังของปี 64 เนี่ยพลิกมามีกำไร 10,000 ล้านบาท นอกจากนี้ก็ยังเดินหน้าปลดระวางฝูงบินทำให้เหลือฝูงบิน 58 ลำครับขณะที่แผนการจัดหาสินเชื่อใหม่เพื่อนำเข้ามาเสริมสภาพคล่อง 50,000 ล้านบาททางบริษัทอยู่ระหว่างการเจรจากับทางสถาบันการเงินเอกชนนะครับในการขอสินเชื่อใหม่ 25,000 ล้านบาท ก็คาดว่าจะได้รับเงินในเดือนมกราคมปีหน้าแล้วก็ยังหวังว่าจะได้รับเงินสนับสนุนจากภาครัฐอีกครึ่งหนึ่งก็คือ 25,000 ล้านบาทเช่นกันนะฮะผ่านการเพิ่มทุนแม้ว่าปัจจุบันนี้จะยังไม่มีความคืบหน้าออกมาก็ตามครับ